อมทองที่เราได้ปลูกไว้นะครับ ประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ก็คือเราอยู่ในสวนนะครับ อยู่ในรอบๆ พื้นนานะครับ รอบๆ พื้นนานะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศแถวๆ สวนก่อนนะครับ บรรยากาศแถวสวนเนี่ยครับ ก็มันจะล้อมด้วยนานะครับ อันนี้คือที่ผมได้ยกร่องนะครับ นะ อันนี้คือแหล่งน้ำที่เราได้มานะครับ ตอนนี้ยามเย็นนะครับ ประมาณ 5 โมงนะครับ แล้วให้ท่านผู้ชมมาดูอะไรวันนี้นะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นการปลูกในส่วนของที่เป็นกล้วยหอมทองนะครับ เนี่ยครับ ที่เราได้ปลูกไว้นะครับ ข้างหน้าเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นหอมทองที่ผมได้ปลูกนะครับ ทีนี้เวลาเราปลูกไปสักระยะหนึ่งนะครับ เราก็จะต้องมีการพรวนดินนะครับ เพื่อที่จะให้ต้นกล้วยนะครับ มีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อย่างต้นนี้นะครับที่จะทำให้ดูนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของต้นกล้วยนะครับ หอมทองนะครับ อายุประมาณ 2 เดือนนะครับ เป็นการปลูกแบบหน่อนะครับ ที่สั่งทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวจะทำการพรวนดินนะครับ แบบธรรมดานะครับ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นในส่วนของดิน ดินไม่ดีนะครับ เราต้องมีการปรับสภาพ เนี่ยครับ ดินนานะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะแข็งเป็นดินเหนียวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการพรวนดินนะครับ Ni tane pise ki. Oh, haluh-haluh aku. Oh.
โอเคนะครับ ตอนนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งต้นนะครับ แบบง่ายๆครับ ทำไมเราจะต้องทำอย่างนี้ครับ ก็คือต้นกล้วยมันจะชอนไชในส่วนที่เป็น รากนะครับ รากอ่อนมันก็จะชอนนี่ครับ มันจะเข้ามา ออกมาเรื่อยๆ ถ้ามันสามารถที่จะ เอามาแบบ รากมันเดินเร็วอะครับ ต้นมันจะโตเร็วด้วย พอโตเร็วเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะทำให้ต้นนี้ครับ มันจะงาม และสุดท้ายก็จะได้ เก็บผลผลิตได้ดีนะครับ แล้วก็ลูกมันจะใหญ่ด้วยนะครับ เราต้องปรับปรุงแล้วก็บำรุงตั้งแต่ต้นเล็กๆนี่แหละครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้มีปัญหานะครับ มันไม่ เดี๋ยวมาดูต้นนี้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ต้นนี้นะครับ น่าจะรอดนั่นแหละ มันดินสักหน่อย เดี๋ยวมันจะแตกหน่อเองนะครับ นะเดี๋ยวพาไปดูต้นที่โอเคหน่อย นะครับ ระบบอินเทอร์เน็ตแถวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับ ที่เราดูตรงนี้ครับ เป็นในส่วนที่เป็นปุ๋ยคอกตรงนี้ที่เราใส่เข้าไป ต้องการที่จะปรับสภาพดินนะครับ ถ้าผมปลูกก็คือถ้าจะปรับสภาพดิน ในสวนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะลงเป็นกล้วย อาจจะเป็นกล้วยอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ากล้วยเนี่ยครับมันจะทำให้ดินมันดีครับ ร่มเงาด้วยแล้วก็ปลูกง่าย ถ้าปลูกอะไรแล้ว ปลูกกล้วยยังขึ้น ถ้าไปปลูกอย่างอื่น <laughs> มันก็ยากอีกนะครับ แค่กล้วยมันก็ทำยากแล้ว แล้วพืชอื่นก็จะยากกว่านะครับ ก็พวกเราก็สามารถที่จะ พรวนดินไปเรื่อยๆนะครับ นะ ออกกำลังกายยามเย็นได้ด้วยนะครับ 30 นาที นะครับ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบประมาณ 10 ต้นนะครับ ตรงนี้ดินจะเป็นลักษณะของดิน เหนียวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องรอ พวกพืชวัชพืชตรงนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็ถางหญ้าแล้วสุดท้ายก็เอา พวกพืชตระกูลหญ้าพวกนี้มาตั้งๆนะครับอย่างเช่นพวกนี้ นี่ครับ หญ้าพวกนี้ครับ พอมันโตเราก็ตัดหญ้าแล้วก็มา ใส่บนรอบ กล้วยหอม ก็จะได้ ปุ๋ยนะครับ จะได้ประหยัดปุ๋ย แตก โอเค เหลืออีก3ต้นนะครับ ต้นนี้เล็กนะครับ ตอนนี้5 โมงกว่าแล้วนะครับ5:30แล้ว นะครับ ยามเย็นแบบนี้ ออกกำลังกาย บางคนชอบที่จะออกกำลังกายวิ่งไปวิ่งมา บางคนก็ไปเล่นบอล บางคนก็ไป ทำหากิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ยามเย็น นะครับยังไงก็เป็นการพักผ่อนนะครับ ดูดินแข็งหมดเลยครับ นะ เสียงปอกปอกปอก ใบอ่อน โอเค เสร็จไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต้นแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะหอบกินแล้วเนี่ย โอเคนะครับท่านผู้ชม สำหรับคนที่จะทำการเกษตรนะครับ ตอนนี้ยังมีเวลานะครับ ใครอายุประมาณ หรือวัยกลางคน วัยทำงานที่อายุ 40 ขึ้นไป เกษียณจะอยู่ในเกษตร ก็เริ่มทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้ถึง 50 60 นะครับ แล้วค่อยมาทำ ไม่น่าจะทันนะครับ เพราะตอนนั้นจับจอบก็ไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะไหว เพราะฉะนั้นใครที่จะทำเกษตร รีบทำนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ ก็ไม่รู้ว่าใครจะทำให้ เพราะว่าเราอายุมากไปเรื่อยๆ นะครับ ก็เริ่มจับจอบจับอะไรพวกนี้อาจจะลำบาก สายตาก็ไม่ค่อยดี หูฝ้า หูก็ไม่ดี แรงทุกอย่างมันจะลดน้อยลงนะครับ รีบทำนะครับ ครับผมขอแลกเปลี่ยนนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ